เออ ได้ละ เสียอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ยอมจับ POE ให้ผมอ่ะ ผมต้องมานั่งไลฟ์เป็นอะไรนะ Windows Capture ได้ปะวะ Windows Capture ก็ไม่ขึ้นอ่ะ ผมต้องมานั่งไลฟ์เป็น อันนั้นแหละ
หึอะไรนะ
ผมต้องมานั่งไลฟ์เป็น อ่า แบบว่า display ให้มันจับ display แทน อ่า เราจะใส่อะไรบ้าง เราจะใส่ Rapid สองป่ะ Rapid สอง ผมเจาะแม่งห้ารูหมดเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยอะรวยขนาดนั้นเลยอะ
เออเออผมรวยอ่ะ ผมค่อนข้างรวยอ่ะ ผมรวยอี
ผมจนน่ะ
เอ็กซ์ อะดิ คุณจะเอาอะไรอ่ะ เอ้ย คุณ คุณดูไลฟ์
เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวขอฟาร์มให้เสร็จก่อน
เอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงรบกวนแป๊บนึง คือผมไม่รู้จะใส่อะไรดีอ่ะ ตอนสายฟ้าใส่อะไรดีครับ
แป๊บนึงนะ สอนสายฟ้าเหรอใส่ อินโนเวทใส่ ใส่มันชื่ออะไรวะเชนหรือว่านั่นวะ
เอาหนึ่งนะ
อะไรที่มันทำชิ่งอ่ะ
in นะนะ innovate นะ ไปไหนละ อ่ะ ใส่นี่
อินโนเว ทไลนิ่งอจูนเมนต์อะไรเงี้ย
เอาหนึ่งนะ คุณดูหินผมเนี่ย อ่ะ lightning อะไรวะ chain shot อ่ะ
ไลนิ่งอจูน ไอ้นั่นมันทุกๆยิงสามครั้งมันยิงแล้วเสริมสายฟ้าไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ยิงช้างเออ attunement เหรอ attunement เท่าไหร่
ไล ไม่ ไม่ใช่อันนั้น Lightning Lightning Attunement อะ
นะ ไอ
L I G S T น่ะอันแรกอะ
attune
Lightning Attunement เออ
ใส่อันนี้นะ
ใช่
แล้วอีกอันอันสุดท้ายใส่อะไรดีครับ
ก็ อืม Element Armament สอง
ตัวหนึ่งนะ
ใส่ไปแล้วนี่หรือใส่หรือยังไม่ได้ใส่
ใส่แล้วใส่แล้ว อ่า ใส่อะไรเหรอ เอ้ยสายล่อฟ้าด้วยนะ ใส่อะไรดี
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
ฟอกไหม ไม่ดิ
ฟอกก็ได้ เชน เชนก็ได้
เชน
เชนก็ได้
เชนอะไรล่ะ ใส่เชนสา
ไม่เชนเชนสองเชนสามไอยเชนสามดีกว่า
อืม
เชนสามมันชิ่งได้อะฟอกมัน
สองสาม โอ้โห damage จากร้อยเหลือแค่นี้เอง
ฟอกมันใจนี่ ไม่เป็นไรมันมันมันชิ่งไปข้างหลังไง
อืมเหลือเสาล่อฟ้าใส่อะไรดีครับ เสาล่อฟ้า
เสาล่อฟ้าเหรอ
ที่ใส่ไป
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้เยอะก็ใส่มัล multi shot
อ๋อ multi-shot ใช่ไหมเอ้ multi-shot ผมน่าจะมี multi-shot สองป่ะ
ใช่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 
เออ
นั่นแหละ
แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งดี
เอ่อ multi shot เอ่อขอดูหน่อยดิ อืม ไม่ขอดูในหินน่ะกูก็นึกไม่ค่อยออกเหมือนกัน เออ
สวัสดีคุณฮังครับอุ้ยคุณฮังยังไม่นอน
เสาล่อฟ้าเสาล่อฟ้าเสาล่อฟ้าเดี๋ยวนะไอ้นั่นหมดแล้วเหรอสายเด็กอะ หินเด็กมันน่าจะหมดแล้วแน่เลย stat อะ stat ไม่พอ
เออเออเออ
เออ เออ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 ใส่นี่ก็ได้นะรีบ living lightning
อ๋อ
ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ใส่อะ living lightning ใช่ใช่ใช่
อันนี้ป่ะ อันนี้ เออ สวัสดีคุณฮังด้วยนะครับ
แบบเวลายิงมันจะได้มีลูกกระจั่วออกมา
สวัสดีคุณฮังด้วยนะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีอะไรนะ ผม ใช่กองโจรมาวิ่งฟาร์มเกมนี้ก็น่าจะอยู่กันยาวๆนะครับ อยู่กันยาวๆไปกับคุณ เอ พี นะครับวันนี้ผม มากับคุณ เอ พี ที่ที่หนีผมไปเที่ยวมาทุกคนมันหนีผมไปเที่ยว เสียใจ
เฮ้ยผมชวนแล้วนะ
ก็ผมติดสอบอ่ะ
คุณน่ะ คุณน่ะติดธุระเองนะไม่เกี่ยวกับผมเลยนะ
ก็ผมติดสอบอะปั่นงานนะสู้ๆนะครับ สู้ๆนะสำหรับคนปั่นงานนะครับ
จะปีใหม่แล้ว
ใกล้จะปีใหม่แล้ว สามเอ็ด สามเอ็ดทำอะไรดี นั่งเล่นเกม <laughs> ผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีอ่ะคือผมก็อยู่บ้านเหงาๆผมอาจจะมานั่งไลฟ์อันนี้ก็ได้นะ ผมน่าจะมานั่งไลฟ์อ่าเขาดาวนะครับสู้นะครับคุณทางปั่นงาน นั่งฟังผมบ่นกับคุณ เอ พี ไปเรื่อยๆนะจุ่มจุ่ม
ลุกขึ้นมานี่ลุกมา
เฮ้ยเบิกคนเล่นกับแมวลูกเอ้ย ลูก อันนี้คือผมปั้นตัวใหม่เลยนะครับเนี่ยเพิ่งเวลเก้าเลยมา
ตอนกลับมายังไม่รักกันอยู่เลยตอนนี้รักกันไปแล้ว
ทำไมไม่ทำอย่างนี้กับป๊าป๊า
ลูกเกอร์
ก็ ทำแบบนี้อ่ะก็
ลูกเกอร์ ลูกเกอร์ไม่รักใครแล้ว
เฮ้ยผมลืม <laughs> ลูเกอร์ไม่รักใครแล้ว
หัว
หนูปั่นงานข้ามปีเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ขนาดนั้นมั้ง บางทีเราก็พักผ่อนได้ก็พักผ่อนนะคุณทางไม่หักโหมนะครับ แล้วผมก็เดินทางมาถึงเจ็ดร้อยซับอย่างรวดเร็ว อย่างงงๆ
โยกลับมาละ
โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับครับ ผมยังงงอยู่กับตัวเองเลยว่า ผมมาถึง เจ็ดร้อย ซับได้ยังไงวะ
นั่นน่ะดิเฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะได้แหวนอันนั้นวะผมอยากได้แหวนแหวนอบีที่มันมีไอเพิ่มเอ็กต้าสามอันอะแบบลีกที่แล้วอะที่ผมได้มาคุณจำได้ไหม
อืม โอ้โฮ โอ้โฮ
ไอไอไอแหวนตึงๆอันนั้นอะผมอยากได้อยากได้มันกลับมาในลีกเนี้ย
คุณ
<laughs> แหวนมันดีมากเลยอะ
คุณค่อนข้างหวังของแพงนะเนี่ย
เอ้าแน่นอนดิเราลงเราก็ต้องหวังของแพงอยู่แล้ว
อือฮึ
เราจะลงหวังของถูกเพื่อ
เย้ย
ผมลงทุนไปแค่เท่าไหร่เองสองร้อยเอ็กอะผมจะต้องได้อะไรกลับมาบ้างดิ
เฮ้ย ไอ เอ็ม เอฟ เราไปไหนอะ ไอ เอ็ม เอฟ เราไปกินข้าวนานเลยดูทรง แต่แกเห็นเราไลฟ์อยู่แกคงไม่เข้ามา
แกไปกินข้าวเถอะ
ใช่ แต่ถ้าคุณจะเบิก ดี วาย ตอนนี้มีแค่ เจ็ดสิบ ดี วาย นะครับผม ยังไม่ได้เติมสต็อกนะฮะ เพราะว่าที่เติมสต็อกผมเอาไปใช้หมดแล้ว เพราะเป็นของผมเองยังไงล่ะ ในส่วนของผมเอง หรือคุณจะซื้อก็ได้นะ X โคตร
เป็นของ
เอ้ย ดี วาย โคตรถูกเลยตอนเนี้ย
เอ้ยเราไม่ใช้ อืมเราไม่ใช้ตังค์ในเกมใช้ตังค์จริง
<laughs> นั่นแหละ คุณจะเอา ดี วาย เท่าไหร่คำถามต่อมานี่แหละ
Inspiration and improvement.
อุ้ย <coughs> เออเดี๋ยวผมผมยังไม่เอาอ่ะบิวผมยังทำไม่เสร็จคือ
อืม ได้ ได้
คือผมไปดูราคาคาถาไปแล้วคาถาคัด
ได้
ไอ้แค่ค่าคาถาอย่างเดียวที่ผมจะต้องใช้ก็ต่ำๆก็คือสองกระจกอ่ะผมก็เลยแบบเออผมมานั่ง drop หาเองก็ได้
คาถามันแพงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออคาถาแพงมากเลยอะแบบ stat ตรงทุกอย่างตรงอ่ะแบบแพงแบบแพง
แล้วบัตรเมทที่ผมกำลังนั่งวิ่งฟาร์มอยู่นี่แหละ โอ้ ร้อย ดี วาย ไม่น่าพอต้องดูตรง
Depraved witch. You are not long for this world. I will end your meaningless life. The spirits yearn.
แล้วผมอัพแต่อะไรนะ นี่ไงเพิ่มความเสียหายกายภาพ เอ้ย เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน
โอ้ย มัน drop ของแพงมาให้
ผมต้องไปผมต้องไป รีโหนด
Give it a rest. Your empire is no more.
เดี๋ยวค่อยรี นะฮะ เดี๋ยวก็อะไรนะ อืม เดี๋ยวตอน เดล เดล เดี๋ยว ผมรู้สึกว่า
เดว
เขาบอกว่า มันมีบางคนเขาบอกว่าเสียงผมเบาอ่ะ
เดวล่างหมอ
เดลล่างมอนะครับทุกคน แต่แบบบางคนบอกว่าไลฟ์ผมเสียงเบาเว้ย
เฮ้ย
คุณ เอ พี ผม
เอ้าคุณอาจจะไล่เสียงเบาก็ได้นะไหนผมเข้าไปดูให้ไหม
มา มาลองเข้าไปเช็คซาวด์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
You have the keys.
ผมเปิดแบบ
Do my eyes
YouTube แบบเปิดดังสุดอะ
อืมนั่นแหละ
ดูดิ จะเสียงดังเปล่า
แกงเสียงเสียงดังไหมฮะ
It's open! Praise the first ones!
นะอยู่ไหนวะ ออน
What is this?
ไม่รู้เสียงดังสู้เกมได้หรือเปล่าอ่ะ
Grave!
จริง
Isabel! Torquil! Callum! The family of Count Lachlan of Ogham.
อืม
My family!
ดังปะ
เออเสียงเบานะ
This doesn't make any sense!
เออทำไมเบา วะ
They're dead!
เสียงในเกมอะดังมากเสียงในเกมแบบชัดจัด
เออ แป๊บหนึ่งนะทำไมเสียงเบาอ่ะ
เบากว่าเสียงผมอีกอะ
เออเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับเนี่ยผมปรับไมค์ดังสุดแล้วด้วยนะดังยังตอนนี้คือไมค์แบบทะลุขีดเหลืองไปแล้วนะหรือยังเบาอยู่
เอ้ยเออในเสียงเสียงในเสียงในดังละ
โอเคสวัสดีสวัสดีครับเย่
เออต้องพูดใกล้ๆหน่อย
ต้องพูดใกล้ไมค์หน่อยนะไม่เป็นไรนะครับอยากของขวัญปีใหม่ผมก็อยากได้ไมค์ใหม่เหมือนกันครับนะครับ
ใช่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  ไม่มีให้หรอกนะใหม่ๆอะไรนั่นน่ะ
Your
เออผมอยากได้ ไมค์ใหม่
dreary little tale is
โอ้แต่เสียงแต่เสียง
อะ
over, old man.
เกมอะเสียงเกมอะดังจริงเสียงเกมแบบชัดจัด
เพราะว่าอะไรนะเกมผมไม่ได้ลดเสียงเลยดิเดี๋ยวผมลดก่อนก็ได้
ก็ลดหน่อยหนึ่งก็ได้แบบว่าเออมันจะได้ไปกลบเสียงดีไง
อ่า ได้ได้ได้ ได้เลยได้เลยโอเค
เสียง stream
อืมเอ้ยเดี๋ยวมันต้องข้ามไปเหยียบนั่นก่อนแดนนักล่าโอ้โหเกือบแล้วได้ยินครับโอเคครับผมกลัวเสียงเบาไงผมไปดูผมไปดูไลฟ์เมื่อเมื่อวานไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
พาวิ่งไม่ ซื้อ ซื้อของใช่
Oi, traveller.
เมื่อ บ่ายอ่ะเออมันแบบว่าเสียงมันเบาไงผมเลย
Life and death are well balanced
มานั่งทำใหม่
The hunt begins.
here.
There's our target. Strike fast.
Irritating creature!
That were a good hunt. I hope you. Nah, if you've we run enough.
ผมก็น่าจะพูดไปเรื่อยตรงเนี้ย <coughs> คือในใจผมอยากทำไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งนะเว้ยแต่แบบว่าเออวันที่สามสิบเอ็ดผมเดินทางไปขอนแก่นแล้วก็กลับอ่ะนะไปเช้าเย็นกลับนะครับ
ช่วงปีใหม่ผมไม่ค่อยว่างอะดิผมแบบมีคิวแบบเต็มไปหมดเลย
ผมอยาก ผมผมก็อยากไปบ้างผมก็
พรุ่งนี้ผมออกไปข้างนอก
ผมอยากมีอีเวนต์บ้างจังแต่ไม่มีอ่ะ
แต่ผมแบบ
Or you pay them a visit.
ผมแบบ เข้าสังคมอะใช้ชีวิต
ผม เดี๋ยวผมอาจจะไปผมอาจจะไปฉลองกับเพื่อนก็ได้ไม่แน่ไม่แน่นะครับดูก่อนดูก่อน
This.
ขอป๊อกป๊อก หน่อย
So if we had. How can I perfect myself?
เร็วเร็ว เร็วกว่านี้ เจ้าบอสเร็วกว่านี้เกินเร็วๆให้เวลาเก้าวิเดี๋ยวนี้
<chuckles> <chuckles> ตีบอสเหรอ อ๋อ
ใช่ใช่ผมตีนั่นอยู่ไง
คุณฟาร์มวันนี้นี่หว่า เออผมวิ่งแอคไง
ผมฟาร์มหาคาถามันอยู่
เออหา หาตลอดไป
ไปบอกแล้วผมผมไม่ว่างอ่ะผมไม่ว่างผมแบบ
ผมวิ่งแอครัวเลย
ผมจะต้องหามันมาให้ได้อะ
Death is my power to wield.
แบบว่า ขอร้องระเดาปฏิด้วยอ่ะ
The forbidden books don't mention anything like this altar.
อ้าว
I should ask a local.
อืม ยาวๆ เกมอาจจะดูเพลินๆ ดูไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้พูดอะไร วิ่งฟาร์มแล้วก็วิ่งงงหงอมหงอมพูดเปื่อยเลยเปื่อย
แบบว่าวิ่งจนเบื่อ <laughs> วิ่งจนไม่รู้จะวิ่งไปไหนอะ
เออ คืออันนี้อันนี้ตัวที่เท่าไหร่ของผมแล้ววะ อันนี้คือตัวที่แบบว่า
สี่อะ
A short.
สี่ปะ
ใช่ใช่ตัวที่สี่ของอันนี้แล้วอ่ะ มันก็ควรแบบ แง่
<laughs> งอมงอม
<chuckles>
งอม
So, good luck, hero. Well, uh, this is ominous.
เฮ้ยผมผมได้มาอีกแล้วว่าคุณเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์วะโอ้สิบเอ็กซ์
อ่ะ อย่า
ก็
ผมไม่ได้ไปลงเลยนะบีดอ่ะ
แต่นั่นนะแพงจริงไอ ไอไอถุงมืออะถุงมือแพงจัดเลยอะ
อืม ตอนนี้ถุงมือแพงจัดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไอไฟเบลที่มันบวกถุงมืออะแล้วผมสุ่มมันได้เก้าสิบแปดอะแบบโอ้ยราคาแบบ
อ่า เส้นละเท่าไหร่อ่ะ
ราคาผมแพงกว่าแพงกว่ากุญแจที่ผมซื้อมาทั้งหมดอีกอะสองประมาณ
มันมัน
ดี วาย สอง ดี วาย ประมาณนั้นอะ
อืม น่าสนใจ
แบบว่าค่ากุญแจผมแค่สองร้อยเอ็กไงแบบว่าแบบตกมาอันแรกคือคุ้มเลย
อ๋อ ก็หนึ่ง ดี วาย เท่ากับสี่ร้อย เอ็กซ์ ตอนนี้ทำเป็นเล่น แล้วสรุปคุณเข้าดาวไหนครับ
ผมเหรอ
ใช่ใช่
คุณถามผมใช่ป่ะผม
เออ
เอ่อเขาดาวก็ที่ที่นั่นแหละ
อ๋อ โอเค
ที่ที่คุณรู้น่ะ
โอเค โอเคก็ก็นายช่างในในในช่างก็ไปด้วยนะ
ที่เดิมอะที่ผมอยู่นั่นแหละเออ นายช่างไปด้วยแต่ว่าแต่ว่าผมมาอยู่แต่ผมมาอยู่แบบว่าบะเออจะพูดว่าไงดีที่นั่นน่ะเขา
อยากไปด้วยจัง อืม
เขา
Is my power to wield.
อาจจะแบบ แค่เขาเสร็จแล้วก็แล้วก็แล้วก็แบบแยกย้ายกันนอนอะไรด้วยไหม
อืม อ่าอ่าผมเข้าใจผมเข้าใจ
แต่ผมว่าจะไปต่อเว้ยผมจะไปต่ออีกที่หนึ่ง
คุณจะไปที่ไหนเลย
เออใกล้ๆนั้นน่ะใกล้ๆนั้นแหละ
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
พอดีว่าผมนัดนัดแบบว่าพี่ๆเขาไว้
เข้าใจละ อ๋อ โอเคโอเคผมก็คงนั่งอยู่ใน
ใช่
Discord นี่แหละผมผมอาจจะไปอยู่ใน DayZ ก็ได้เออ
เอาแบบเขามีจับฉลงจับฉลากกันอะไรเงี้ยแบบว่า
เลือก อ๋อ อยาก
ไปเล่นกับเขาหน่อย
อยากอยากอยากไปบ้างจัง ส่งแต่ของไปได้ไหม
ดีนะผมชอบนะแบบว่า
เอาไว้
ได้นะคุณมาดิ
ไว้ไว้ผมไปไม่ทันนะดิ
มาเปล่า ทำไมไม่ทันคุณก็ออกมาพรุ่งนี้
ไม่ใช่ไปไม่ทัน ไม่มีตังค์
เอ้ยแต่ว่ามันมีอืมมันมีอืมไอ้นั่นด้วยนะอืม
อะไรนะ
I will put you down!
เอเอลอะ L อะ
อ๋อ
<laughs> มันมี L ด้วยนะ
ไอ้เหี้ย เย้ย
คุณคุณไม่มาจริงเหรอโอ้เยอะนะ
ว่า ผมแต่แต่แต่ไม่เป็นไรอยู่อยู่บ้านผมมีอ่ามีแบล็กสามขวดแล้วตอนนี้
The final beacon, almost within reach.
มาบ้านผมไหม <laughs>
<laughs> โอ้ไม่ทันแล้วคุณ คือผมเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวอะผมง่อมมากเลยผมแบบว่าไม่ไหวแล้วไม่อยากไปไหนเลยอะแบบขับรถไกลมากขับจนเหนื่อยขับจนแบบว่า
เออแล้ว อืม โอเค เออ นี่แบร
เปื่อยมากอะแบบ
ไว้ก่อนไว้ปีหน้าไว้ปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปด้วยไว้ปีหน้าเดี๋ยวผมไปด้วยนะ
แบบ เอ้ยจริงๆคุณน่ะน่ามา เว้ย คือคุณน่าจะดูแบบว่า
Talk all you like.
เข้ากับพวกพี่ๆเขาได้อย่างดีเลยอะเพราะแบบเขายิงยาวกันยังเช้าเลยอะแบบว่าเช้าของวันวันปีใหม่เลยอะ
Soon you'll be dead.
ผมก็อยากอยู่แต่ผมไม่มีตังค์อ่ะคุณสนับสนุนค่าน้ำมันผมไหมล่ะ
Don't worry. We're just playing.
เอ้ยคุณยังสนับสนุนค่าน้ำมันให้ผมไปหาคุณได้เลย
อ๋อเงินก็มันหมดแล้วเลย
Yes? Show me what you've got.
ผมก็อยากไปอยู่นะผมก็อยากไปอยู่นะ ไอ้ที่แห่งนั้นน่ะ
เฮ้ยคุณมาดิคุณมาด
โอ้ค่าน้ำมันไปก็เท่าไหร่
ิ ไม่มาจริงเออ
ไปก็ไปกลับก็สองพันแล้ว คือมีอ่ะม
เฮ้ย
ี แต่ไปก็คือแบบหมดตัวและใจเลยด้วย
ไม่คุณก็มาแต่ตัวไงที่นอนก็มีให้โถ
<laughs> เออ เออผมรู้แต่แบบผมกำลังคิดถ้าไป
ที่นอนก็มีให้อะไรก็มีให้
โอ้โห
เออ แล้วคุณก็กลับชิวด้วยเพราะคุณสวยกับคนอื่นเขา จริงเปล่า
โอ้ มันก็จริงแหละ
เออคุณมาเขาดาวน์ที่นี่แล้วคุณก็
แต่แบบ
ขี่กลับแบบสวนทางกับเขาตอนนี้คุณมาคุณก็สบายเพราะคุณเข้าเมือง
พรุ่งนี้แต่ วันที่สามประเด็นคือสามเอ็ดผมต้องไปเยี่ยมอ่าอันนี้ไงคุณย่าผมไงผมต้องไปขอนแก่นนะฮะ
สบาย ก็จากขอนแก่นคุณก็ยิงลงมาเลยก็นิดเดียว้
โอ ยดิดเดีย
มาโอ้โหจากขอนแก่นมานิดเดียว
โอ้ยไว้ปีหน้าไว้ปีหน้า
กี่กิโลกี่กิโลจากขอนแก่นมา
เออไว้
ห้าร้อยเอง
ไว้ไว้ไว้ปีหน้าเนาะ ปีหน้าผมจะไม่พลาดปีหน้าผมจะแบบ
เฮ้ยคุณไม่มาจริงเหรอ
ไม่เอาอย่าพูดดีเดี๋ยว
ไม่มีแล้วปีหน้าไม่มีแล้ว
คืออะไรคุณจะให้ผมแบบว่าเดินไปบอกที่บ้านว่าเอ้ยไปกรุงเทพนั่นลาก่อนบ๊ายบายอย่างเงี้ย
เอ
<chuckles>
อแบบเข้าไปแล้วบอกว่าเออไปกรุงเทพนะบาย
อื้อฮือ
There's an immensely disturbing energy here.
โอ้ <chuckles> ไป
Time to seek.
เนี่ยแล้วคุณก็ไปไปไปสามเอ็ดไปคุณก็ไปเยี่ยมคุณย่าใช่ไหมพอคุณเยี่ยมคุณย่าเสร็จปุ๊บคุณก็ออกมาเลยไง
ขับรถไปโอ้โฮ เฮ้ยแล้วไปรถอืมอือ ๆ ก็มันไปเช้าเย็นกลับ มัน มันไปรถยนต์ไงผมไม่ได้ขับมอไซค์ไปไง
ก็ก็คุณไปเช้าเย็นกลับไงคุณก็ คุณก็คุณก็ขับมอไซค์ไปเลยแล้วคุณก็แยกไปเลยไง
เออ โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองคุยดู ถ้า ถ้าผมแบบ เอ๊ เขาชวนไป เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะ
Don't whisper at me from the
ถ้าได้ผมก็จะโทรบอกคุณก็คือคุณจะเห็นผมเดินทางออกไปแล้ว
Please.
แต่ถ้าไม่ได้คุณก็จะเห็นผม on Discord อะ
เออ
ตามนั้นแหละ ซึ่ง <chuckles>
แต่แต่ก็จะเศร้าใจหน่อยๆแบบผมอยากให้คุณมาไงเพราะแบบมันงานมันสนุกมากเว้ยแบบ
ประมาณ อืม เฮ้ย ผมเข้าใจ
แบบมันชิลมากอ่ะ
ผมเข้าใจ ถ้าผมจะไป มันก็คือเดินทางพรุ่งนี้เลยอะ เพราะว่าผมอยากกลับมาแล้วยังมีวันหยุดพักไง เช่น แบบ เออ ไปแล้วกลับวันที่ สอง อะไรเงี้ย ใช่
คือคุณมาคุณจะกลับวันไหนก็ได้เลยเว้ยเพราะว่าสุดท้ายคือ
อืม
ทางคนอื่นแบบว่าคุณกำลังแบบดูรถติดแบบโอ้ดูพวกเขาสิอย่างนั้นน่ะ <laughs> ดูเขาสิโรเจอร์แบบโอ้นายดูพวกนั้นสิเขากำลังทำอะไรกันในขณะที่เราแบบขับขี่แบบ
<chuckles> เออ
อย่างสบายใจอ่ะ
บ้าเอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวลองคุยดู ถ้า ถ้าได้ผมก็จะออกตั้งแต่พรุ่งนี้แหละ ถ้าออกพรุ่งนี้ผมก็นอนเช้าไม่ได้เอ๊ยผมก็นอนตอนผมก็อยู่ยาวไม่ได้นะเนี่ย
โอ้ยดรอป solar amulet มา ไม่แต่พรุ่งนี้คุณก็ไปนั่นไม่ใช่เหรอ
อา ไม่ ผมไป สามเอ็ด ไง ดูก่อนแล้วกันเนาะ
อ๋อก็ก็ก็พรุ่งนี้คุณก็ยังมีเวลาไงถูกป่ะล่ะวันนี้คุณนอนดึกได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้คุณก็แค่อย่านอนดึกก็แค่นั้นเอง
อืม อื ม <coughs> คือผมกะวิ่งถึง End Game เลยไง
ก็ก็ได้ไงก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วเพราะพรุ่งนี้คุณไม่ได้คุณไม่ได้ไปไหนนี่ไม่ถูกอ่ะ
อืมใช่ ไม่ถ้าถ้า ถ้าจะไปไง ถ้า ถ้าจะไปกรุงเทพก็พรุ่งนี้ไง แต่ดูก่อน
อ๋อคือคุณจะมาตั้งแต่พรุ่งนี้เลยแล้วคุณก็ไปหาไม่ไปหาคุณย่าแล้วเหรอ
แต่ใช่ใช่ เออ แต่ถ้า ถ้าอย่างงั้นน่ะ ถ้าอย่างงั้นคือแบบ อืม ไว้ ไว้ปีหน้าครับ สงกรานต์แทนได้ไหม <chuckles>
ไอ้สงกรานต์มันร้อนไง
เออ ผมเข้าใจนะ
แล้วสงกรานต์ผมก็ไม่ค่อยจะอยู่อะดิคุณมาช่วงผมไม่อยู่ไงแล้วผมอาจจะซึมๆหน่อยแบบโอ้ย
โอ้ งั้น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  งั้นก็ปีหน้าแหละไอ้เหี้ยจบ <chuckles>
เออ
เดี๋ยวปีหน้าผม ผมแบกหมูทะไปด้วยมา
เฮ้ยไม่ต้องห่วงคุณจะต้องส่งหมูท้ามาให้ผมอยู่แล้วเป็นเครื่องบรรณาการไหม
เฮ้ย โคตรแย่เลยทุกคน แชตได้ยินไหม ผมต้องมาส่งหมูทะ หมูทะที่อร่อยที่สุด
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 คุณผมขอขั้นเวลาคุณดูใน Discord ดูดูสิ่งสิ่งนี้
ฮะ
คุณเห็นมันไหม
ไหน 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 คุณส่งใน
คุณดู
ในแชตไหนอะ
โอ้
อ๋อ เดี๋ยว อ๋อในจอ
ไม่ใช่ผมส่งในแชทผมแชร์ Discord ให้ดู
ใช่
เดี๋ยวคุณดู
อุ๊ย
ดูผมไป drop อะไรมา
อะไรวะน่ะ
โอ้
ของแพง
โอ้
โอ้ ไอ้สร้อยใหม่เฮ้ยไอ้คุณติ๊กเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไว้คุณติ๊กเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ เอ้ยสร้อย
อย่าติ๊กเอเวอร์คุณติ๊ก
ฮะอะไรเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออคุณติ๊กซ้ายมือตรงที่ไว้หาคุณจะได้ราคาของคุณเลยเว้ย อ้อนั่นแหละตามนั่นแหละครับ
อ๋อ มันราคาที่แท้จริงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ต้องติ๊กเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับคุณจะได้ราคาที่แท้จริงนะ
งั้นผมขอดูหน่อยว่าแบบว่ามันมันราคาดีจริงเหรอผมแบบผมน้อยใจนะไม่มันมันต้องดูตรงไอ้นี่เว้ยไอ
นะ อือฮึ
ไอเห็นตรง
อือฮึ
skill ไฟป่ะ
อ่าฮะ
อ๋อนี่ไงของของเขาอ่ะเป็น skill ไฟสามแต่ของผมมันเป็น
<chuckles>
skill ไฟสี่ skill ไฟสี่มันมันสตาร์ทที่สามร้อยห้าสิบเว้ยคุณ
อ่าก็ก็หนึ่งดีวาย คนแก่เถียงกันฮาดี
ใช่ประมาณหนึ่งดีไว้นิด
<laughs> ชิบหายแล้วเราเป็นคนแก่ไปแล้ว <laughs> เอวี
ๆเฮ้ย เฮ้ยผมมันผมเป็นไอ้เชี่ยแก่
คนแก่เถียง <laughs> ยังว่ามึงมาแก่เพื่อน
ผมเป็นไอ้เชี่ยแก่
ไอ้เครื่องแก่
เอ้ยไอ้เชี่ยแก่ไอ้เชี่ยแก่
<laughs>
Ah,
เอ้ยไอ้เชี่ยแก่อย่าเถียงดิไอ้เชี่ยแก่
this is where the darkness is hiding.
เฮ้ย
<laughs>
อยู่ดี
เอ้ยแต่ผมแก่กว่าคุณน่ะอ้าวเดี๋ยวก่อน
เอออ่านี่ไงมึงพวกมึงมาเป็นไอ้เชี่ยแก่ไงล่ะคุณเอพี <laughs> โดน
<laughs>
โดนผมผมเด็กกว่าคุณไงผมพูดได้ไอ้เชี่ยแก่
แก่แก่
<laughs> หาเลยไม่เป็นไรปีหน้าปีหน้า ปีหน้าผมจากการที่ผมสังเกตการมาแล้วนะครับว่าสองชุดมัน เอ้ยสามชุดมันไม่พอนะ ที่ผมเอาไปวันนั้นน่ะ
I will feast on your
เพราะผมต้องเอาไปห้าชุด
เออ ไอ้สามสามชุดตอน
วัน
สามชุดตอนนั้นของคุณมันเท่าไหร่นะผมผมจะได้คำนวณราคาถูกเพราะว่าผมอยาก
พันสอง
พันต่อเหรอ
เอ้ยสี่ชุดดิพันสอง ใช่
สามชุดก็เก้าร้อยดิใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหม
มันสี่ชุดไม่พออ่ะเอาไปห้าชุดไหม
อ่ะ ไม่ไม่ผมจะเอาไปแบ่งพวกพี่ๆที่ที่รู้จักกันนั่นแหละเออ
อ๋อ ก็มันมันเท่าไหร่วะมันมัน
ผมก็เลยกล่าวว่า
มันมันชุดละสามร้อยอ่ะครับชุดใหญ่อ่ะเออ
None can oppose me.
แล้วถ้าผมจะส่งมันส่งเย็นให้คุณได้ส่งแช่เย็นได้ แต่คือผมจะฟรีซไปก่อนเข้าใจเนาะผมก็จะฟรีซไปคุณก็อันนี้แล้วกัน
อ่าเข้าใจเข้าใจฟรีแล้วค่อยแล้วค่อยส่งอ่ะเออดีนะ
ใช่ นั่นแหละส่งรถเย็นมันจะถึงเร็วแล้วละลายเอา
แล้วผมก็ค่อยแบบเอามา ละลาน
<chuckles> ผมจะฟรีซแค่เนื้อนะน้ำจิ้มเออฟรีซทั้งน้ำจิ้มด้วยนั่นแหละน้ำจิ้มคุณก็ต้องปล่อยให้มันละละลายนะ <chuckles>
<laughs> เขาเรียกต้องใช้เรียกเราคุณทวดแล้
คุณดู
ว
<laughs> คุณพูดอย่างนี้ได้ไงคุณฮังคุณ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 เห็นไหมผมผมเป็นจิ้งจก แล้วนายคนนั้นก็มีไข่ดาวแปะหัวส่วนผมเป็นจิ้งจกแมน ไม่เป็นแล้วพี่วินเป็นจิ้งจกดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยว เร็วๆนี้ก็น่าจะมีข่าวดีนะครับผม นะฮะในการที่ผมจะไปมี ค่ายสักค่ายหนึ่งอยู่นะครับ เอ้ยผมเห็น อันนี้แล้วมันมันมันแบบ มันใหญ่มากๆเลยเว้ยคุณเอพี มันใหญ่แบบเออมันใหญ่มากๆเลยเว้ย
ใช่อ่ะมันใหญ่มากๆเลยเหรอ
คือแบบมัน <chuckles> เขายังไม่นั่นน่ะ <chuckles> เขายังไม่เสื้อผ้ามันยังไม่ใหม่อ่ะ <chuckles> ฮา
ดอกคาถามาให้หน่อยอยากได้คาถาไม่ได้อยากได้แหวน ไอ้อามานามูล
จะแจกตังค์เหรออุ้ย เอ้ยแต่เจ็ดร้อย sub แล้วผมก็อยากทำอะไรแจกคนดูนะแต่กู๊ดผมก็ยังขายไม่หมดอะถ้ากู๊ดขายหมดอะแจกตังค์อะทำได้อยู่ ไอ้กู๊ดผมไม่ยังขายไม่หมดเลย limited edition นั่นเนี่ย คือผมจะไม่ทำเพิ่มแล้วนะครับมันก็คือตามนั้นเลยนะครับ เขาเรียกอะไรนะมีเท่าไหร่ก็แค่นั้นไม่ผลิตเพิ่มนะครับ
หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะจ๊ะ
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะใช่
นะจ๊ะนะจ๊ะเลยแหละไม่มีแล้วนะจ๊ะ
คือยกเซตอะ คือยกเซตยกเซตรวม standee นะครับผมขายแค่เท่าไหร่เองอะแบบยกชุดทุกอย่างที่มีอะ เท่าไหร่วะสองไม่ไม่ถึงเนี่ยมันเท่าไหร่วะมัน เจ็ดร้อยกว่าบาทอะใช่แบบรวมทุกอย่างที่ผมทำมาขายแล้วก็เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับรวมค่าส่งนะ
ก็จะแบบว่าอ่
Darkness is
อื
า
mine.
ม
อ่าเอ้ยเออตั้งแต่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 ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ผมยังไม่ได้ดอกฮาร์ดฮาร์ดเวลเลยนะคุณ
Never forget.
เออครับ
ผมตึงมากเลยอ่ะผมแบบผมอุตส่าห์แบบว่ายัดแท็บเล็ตเปิดหลุมอบีดลงทุกอย่างเอาให้ไออะไร